เอาจริงๆนะพ่อครัวก็เข้าใจสำหรับคนที่ไม่เคยทานและไม่ทาน ผมก็อยากให้พี่ๆลองเปิดใจลองดูสักครั้งคำเตือนคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาทำให้คุณหิว เบียร์เย็นๆสำหรับเมนูกบทอดกระเทียมกระเทียมแน่นๆน่องขาโตๆมีวิธีทำยังไงไม่ให้มีกลิ่นคาวไปดูกันครับพ่อครัวจะปรุงรสด้วยผงกระเทียม 2 ช้อนชา ผงปรุงรสไก่ 1 ช้อนชาพริกไทยป่นนิดหน่อยนะครับต้นหอมซอย 4-5 ต้น และดับคาวเพิ่มความหอมโดยเหล้าจีน 1 ฝานะครับอัตราส่วนนี้พ่อครัวหมักกบ 1 กิโลนะครับสับกบเป็นชิ้นพอดีคำแยกหนังเรียบร้อยนะจ๊ะพี่จ๋าคลุกเคล้าส่วนผสมและเครื่องปรุงให้เข้ากันดี แป้งทอดกรอบเล็กน้อย หมักทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะครับระหว่างรอหมักกบนั้น ผมจะหันมาโขลกกระเทียม ผมจะใช้กระเทียมไทยและกระเทียมจีนอย่างละครึ่งนะครับใครจะนำไปปั่นหรือโขลกแบบพ่อครัวก็ตามสะดวกได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าเอาที่ตัวเองสะดวกได้เลยพ่อครัวจะโขลกหยาบพอประมาณตักผักไว้ก่อนได้เลย ตั้งน้ำมันให้ร้อนวิธีเช็คน้ำมันเหมาะสำหรับในการทอดได้หรือยังให้ทำแบบนี้นะครับให้นำตะเกียบจุ่มลงไปในน้ำมันร้อนๆถ้าฟองอากาศขึ้นมาเป็นแนวตรงก็เป็นอันใช้ได้นำกบที่หมักที่เตรียมไว้ลงไปทอดได้เลย ให้ทอดด้วยไฟกลางๆใจเย็นๆหน่อยนะครับไม่ต้องไปคนเขาบ่อยนะจ๊ะเดี๋ยวเนื้อกบของเราจะเละเอานะครับพอน้องกบเราเริ่มเซ็ตตัวดีคอยกลับด้านให้เหลืองกรอบอย่างสม่ำเสมอ วิธีสังเกตว่ากบเราสุกกรอบดีหรือยังให้สังเกตหนังนะครับถ้าหนังเริ่มลอยตัวเป็นอันใช้ได้ จากนั้นนำกระเทียมที่เราโขลกเตรียมไว้ลงมาทอดต่อได้เลย ให้พี่ๆเพิ่มไฟเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับผมบอกเลย เวลากระเทียมสุกเหลืองกรอบหอมสุดๆโอ้ยกระเทียมเริ่มเหลืองทองและกรอบไม่ต้องรอช้านะครับ ยกกระทะขึ้นเทใส่กระชอนสะเด็ดน้ำมันไว้ ข้อควรระวังเลยกระเทียมไม่ต้องปล่อยให้เขาเหลืองในน้ำมันจนเกินไปนะครับเพราะว่าตอนที่เรายกขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันยังมีความร้อนที่เหลืออยู่ จะทำให้กระเทียมเราเหลืองกรอบเพิ่มขึ้นนั่นเอง ผมจะแยกเนื้อกบกับกระเทียมออกจากกันตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยผงชูรสครึ่งช้อนชาไม่ทานไม่ใส่นะจ๊ะและพ่อครัวจะเพิ่มความหอมด้วยซอสฝาเขียวและเหล้าจีนขอบขอบกระทะสาดลงไปเลย แล้วนำน้องกบที่เราเตรียมไว้ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันดี พร้อมจะเสิร์ฟแล้วครับ ถ้าไปทานตามร้านอาหารผมบอกเลยจานนี้มี 300 บวกบวกบวกแล้วก็บวกพ่อครัวทำทานเองเลยจุกดีโรยด้วยกระเทียมเจียวจุกๆแน่นๆจะทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆหรือเบียร์เย็นๆเอ้ยมันตึงคือตึงเหมาะทำเองกินเอง ผมขอกระซวกน่องขาใหญ่ๆโตๆไปเลยนะครับกัดเข้าไปคำแรกผมบอกเลยไม่มีกลิ่นสาบไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับส่วนตัวหนังก็กรอบมากๆฟังเสียงฟังเสียง
ฟังเสียง ฟังเสียง
เป็นไงล่ะครับ กัดหนังเข้าไปทีข้างบ้านแทบตื่นกรอบเกินส่วนใครฟังอัตราส่วนไม่ทันเดี๋ยวพ่อครัวจะขึ้นให้ด้านบนอีกทีนะครับ และใครชอบทานและไม่ชอบทานบ้างครับ เมนูนี้คอมเมนต์บอกพ่อครัวด้วยผมทีบ๊ายบาย